สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต่เช้าเลย
นอนไหมครับ
นอนไปนิดนึง ถามเจ้าบ่าวดีกว่าค่ะ เจ้าบ่าวเหมือนจะไม่นอนเลยเดินวนทั้งคืน ตื่นก่อนทุกคนในโรงแรมอะ <laughs>
ทำไมต้องมีปรินเตอร์ด้วยครับ
<laughs> เอามาปริ้นอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปแล้วก็ปริ้นได้เลยทำไฟล์แล้วก็ปริ้นเลยครับเมื่อคืนยังนั่งปริ้น
มีหมึกมาสำรองด้วยนะครับ กรรไกรนะครับ
<laughs> เป็นโฮมออฟฟิศเลยทีเดียว
เออ
ปกติเขา alert ไหมครับ
ปกติไม่ค่อยนะ ก็งงงงวยงวยๆแต่วันนี้ alert มาก
ยังไม่ได้นอนใช่ไหม
นอนนิดเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะ
กี่วินาที อ๋อ
แล้วก็เลยตื่นมาปลุกเจ้าสาวด้วย
อ้าว
ถึงกับต้องไล่ไปนอนเถอะอย่าเพิ่งปลุกเลยง่วงทางนี้ง่วงทางนั้นไม่ไม่หลับก็แล้วแต่เลย
ไม่นอนซะหน่อยเหรอครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคิว
ว่าจะไปนอนแต่น่าจะไม่หลับ
ถ้าถ้าหลับนี่น่าจะตื่นจบงานเลย
ใช่
ตรงนี้มีของแถมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นที่วางปากกานั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือที่วางมือถือครับ
คืออะไรนะครับ ไหนลอง
แต่รุ่นนี้วางไม่ได้นะใหญ่ไป
อัพ
นี่ได้
นี่
ไหนลองใหม่ไม่ยอม ได้ได้เหมือนกัน
เอ้ยได้เยอะหน่อยเยอะหน่อย
เออ
ซัมซุงก็ได้เหมือนกันครับ
โอ้ยโอเค
วุ่นวาย
ขอคำขวัญสิงห์บุรีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเปลี่ยนไปหรือยังอะถ้าเขาอยู่เหมือนเดิมมันน่าจะท่องได้นะถิ่นวีรชนคนกล้าผู้ล่าพนอนนามกระชอนปะแม่ลาย่านกันขาภาคกลาง
ทำไมต้องปลาช่อนในฐานะคนต่างถิ่นเออเราไม่รู้
อย่างอื่นก็ไม่รู้เขาไม่รู้จะเอาอะไรมาทำแล้วแหละคิดว่า <laughs> ที่อื่นเขายังไม่มีไงเราก็อาจจะแบบตั้งเป็นคำขวัญเลยจะได้จบจบ
คำขวัญเลยครับ
โอ้ผมเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพก็ได้
ได้
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรา ศรีมหาดิลก นพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ราชนิเวศ ต้องเปิดเพลงพี่แอนละ
ใช่ไม่ใช่เพลงอัศนี
อ้าวไม่ใช่พี่แอนพี่แอนด้วยผิดอีก
ทำไมถึงเลือกที่จะไม่มีตัดเค้กโยนดอกไม้เหมือนงานคนอื่น
มันหวานไปอ่ะอาจจะไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ <laughs> ดูเขินๆ
อยากเป็นกิจกรรมแบบอื่นแทนที่แบบเออคนมาได้มีร่วมกันทุกๆคนนะครับแล้วก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันทุกคนก็เลยใช้วิธีแบบจับรางวัลให้คนที่ที่มางาน
ตอนแรกอยากเป็นแบบพวกเกมที่แบบเป็นออนไลน์ให้คนในงานเล่นแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแขกก็อายุ หกสิบ อัพแล้วก็น่าจะไม่ไหว <laughs> ก็เลยเออเราเปลี่ยนเป็นอะไรง่ายๆที่ลุ้นๆร่วมกันดีกว่าเหมือนงานกาชาด
ที่ที่หนึ่งกี่ล้านนะครับ
ล้านสอง หมายถึงนี่นะที่จะให้อะมอบไปเลย ช่วยจ่ายด้วย
เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำเราจะมาเจอกันอีกทีครับ
เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนสวยแล้วกันนะ
บ๊ายบายครับ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ
อ่ะกลับมาเร็วไปเปล่า เฮ้ยยังสวยไม่ทันเลยไป
เป็นไงครับเห็นกันและกันในรูปนี้
ก็
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อันนี้เต็มมาก นี่ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปตั้งขบวนแห่ขันหมากครับ เดี๋ยวเจ้าสาวต้องมาแอบแล้ว
ทำเป็นไม่เห็น
ใช่ไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวไปแอบตรงไหนครับ
ตอนนี้ยังหาที่แอบไม่ได้เลยทำไงดีอะช่วยช่วยบอกหน่อยสิ แอบตรงไหนดี ไปกัน
คิดว่าเขาจะหาเราเจอไหมครับ
คิดว่าเขาหาเราไม่เจอหรอก เพราะตอนนี้คนอื่นก็หาเราไม่เจอ
ไม่มีใครรู้เลยว่าอยู่ที่
ใช่ เพราะตอนนี้ไม่มีใครสนใจอะไรเราเลย เพราะว่าเราอยู่แบบหลังมากลึกมาก
ประตูอะไร
ประตูแห่งความรัก
ก็จะให้ร้องเพลง Entertain หลานนะคะคิดว่าจะผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ด่านประตูเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
หมดทั้งเสียงทั้งแรงเลยครับ เพิ่งรู้ว่าตัวเองท่องกอไก่เดี๋ยวขอโทษไม่จบ จบแล้วครับอย่างที่ยากที่สุดนะ
คิดว่าเขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างหน้านี่ครับ ใช่ไหม
ปกติเขาต้องนั่งรอใช่ไหมซ่อนตัวแต่นี่คือ
ที่ถ่ายรูปรอ
Always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You are no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're my.
เมื่อกี้ปวดหลังไหมครับ
มากครับ สั่นเก่งสุดชีวิตเลย
พิธีอะไรต่อครับ
อ่ารดน้ำสังอะครับ
You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else.
Thankful you're my day one. I'm thankful you're my day one.
เสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จช่วงเช้า
เฉพาะช่วงเช้านะ
แขกมาร่วมเยอะเลยวันนี้
เจ้าบ่าวยังดีดอยู่ไหมครับ
ตอนนี้น่าจะไม่ดีดแล้วน่าจะเหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อย
น่าจะเริ่มหมดพลัง
เดี๋ยวไปทำอะไรต่อครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันครับ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ต้องไปกี่โมงครับ
จริงๆกำหนดการแรกเลยคือ สิบเอ็ดครึ่ง แต่นี่ปรับเวลาใหม่จากพิธีเช้าก็จริงๆต้องเป็นเที่ยง นี่ก็เลยมาประมาณ ห้านาที สิบนาที แต่ยังได้อยู่ครับ
ขอท่องกอไก่อีกรอบได้ไหมครับ
<laughs> ยากมากที่สุดในชีวิตเลย
เอ บี ซี
จะโอเคกว่ากอไก่
นะครับขอ sample นะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V S S T
เอ้ย
W อะไรวะ ตื่นเต้นครับ
อ๋อตื่นเต้น
ใช้คำว่าไม่ไม่ได้ทันที่เขากำหนด
แต่แต่ยังไงก็ต้องรอเรา
แต่เราก็ เราเขาก็ต้องรอเรานะ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับตอนแรกเราไม่ตื่นเต้นพอน้องถามนี่แหละ
เริ่มตื่นเต้นแล้วนะ เริ่มแล้ว
เริ่มมาเป็นเจ็ดแปดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เริ่มมาเจ็ดแปดแล้ว
สุดท้ายก็จริงๆอยากจะขอบคุณมุ้ยด้วยไม่แน่ใจมุ้ยจำได้หรือเปล่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ เราคุยกันเฉยๆนี่แหละ ในช่วงนั้นคือพ่อแม่ผมเพิ่งเสียเนอะแล้วก็มุ้ยบอกผมว่าเขาและครอบครัวของเขาจะเติมเต็มสิ่งที่ผมขาดไปทั้งหมด ต้องขอบคุณมุ้ยจริงๆครับ
จบแล้วสำหรับวันนี้
สิ่งแรกที่จะทำหลังจาก
ถอดรองเท้าส้นสูงออก <laughs> ตอนนี้มันเริ่มปวดเมื่อยแล้ว
ทำไมมันเป็นยังไง
คิดว่าเป็นรองช้ำ <laughs> ผมกับมุ้ยก็ขอขอบคุณแขกทุกคนนะครับที่มาร่วมงานเราวันนี้จะมาจากเดินทางไกลๆกันมาทางนั้นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆวันนี้เราหวังว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้มันก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขวันนี้นะครับคิดว่าทุกคนที่ได้
<laughs>
gift voucher ไปน่าจะยินดีแล้วก็ไปใช้อย่างมีความสุขต่อนะครับครับ
ความสุข
ห้องกอไก่นะครับ
ก็เอ๋ยเอาอีกแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนแหละที่ที่มาร่วมงานในวันนี้จริงๆก็ก็ดีใจมากๆตอนแรกกังวลมากกังวลมากนอนไม่หลับเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนวันนี้มันมีหลายหลายงานเนาะแล้วก็จะงาน
แต่งก็หนึ่งงานนะ งานกฐินก็แย่งคนไปอีก ทีเนี้ย เราก็เป็นเจ้าภาพก็ลำบากใจเหมือนกันกลัวโต๊ะจะเหลือเยอะมาก อันนี้ก็มาก็ถือว่าทุกคนได้กินก็คงโอเค
ขอบคุณนะครับ